สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในอ่าช่วงแรกนะคะ ของมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ร่มโพธิ์ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่ร่มโพธิ์ค่ะจะได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะปู่
อ้าว
<laughs> ตามเล่า
โมนี่เป็นเด็กตำเล่าเนาะ
จ้า
แต่ว่าเป็นสูตรใหม่
เออค่ะได้ค่ะปู่ค่ะ
สูตรใหม่เอามันก็เป็นที่โตอยู่ว่าแต่ว่ามันหันเอากันเป็นตัวหนึ่งอะนะมันมันมันเป็นเตะก็เลยเอากันไว้นะ
ค่ะ
แล้วมันก็ตีตัวเขาเหรอแต่ว่าหันมันเตะตัวหนึ่งก็เลยเอาอย่างนั้นยันบ่ออกอันนั้นสินะ
ค่ะ
ก็เลยจับตัวนี้ไว้กันนะกันไว้สินะ
ค่ะปู่
อืมแต่ว่าตัวนี้ก็สามสี่กับสามห้า
เอาเลยป่ะค่ะปู่นี่
จ้า
สามสี่กับสามห้าวันที่ค่ะ
แมนสามสี่กับสามห้าต้นวงไว้
ค่ะ
ก็ตัวนี้มันเป็นเหล็กเอ่อกล้วยเป็นเหล็กไฟเพิ่มเป็นเหล็กตึงตรงกันเป็นเหล็กไฟนะ
ค่ะ
เฮ็ดย้อนหลังไปสองงวดสามงวดมันจะออกตรงเหล็กไฟจังซี่นะ
ค่ะ
เอ่อตัวตรงมันสิสิมีตัวใหม่จังซี่นะ
ค่ะ
ก็เลยเอาตัวไฟเป็นตัวกันเดี๋ยวมันเป็ดตัวหนึ่งมันก็เลยเป็นหาตัว
ค่ะปู่
เอ่อถ้าจะเอาออกเขาถ้าที่ว่าได้ย้ำออกจังซี่นะ
ค่ะปู่
ก็เลยเอาตามตามสูตรเลยเป็นเลขหาจุดเลย
ค่ะมีสามสี่สามห้าแล้วก็ตัวใดนะคะปู่
สิบสี่ สามที่ตามหาก็เออมันมีหาหาสี่
ห้าสี่ค่ะ
หาหก
ห้าหกค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะ
อ่าแล้วก็สามสี่
ค่ะ
สามห้า
ค่ะ
เน้นไว้ที่สามสี่ก็ตามหา
ปูปูว่ามีจักคู่นะคะปูคะ
นี่อยู่หาคู่
หาคู่เขาหน่อยคือได้สี่หนึ่งค่ะปูคะ
สี่ตัวไหน
ขน่อยมีสาม
มี
ขน่อยมีสามสี่สามห้าห้าสี่ห้าหกค่ะปู่
มันขาดตัวไหนวะ อ่า อ๋อ หาสี่ได้มีบ่หาสี่อ่ะ
ห้าสี่มีค่ะปู่ห้าหกมีค่ะ
สามสี่เด้
สามสี่มีค่ะ
สามห้าเด้
มีค่ะ
ห้า สามเด้
บัตรนี้มีค่ะ
อ่านี่นะฮะเอานี่ละ
ค่ะ ปูว่องตัวใดนะคะปู
อ่าวงที่ สามสี่กับสามห้า
วงสามสี่กับสามห้านะคะ
แม่นเพราะว่าตัวนี้เป็นเลขตัวไขว้
ค่ะ
ตัวมันเคยติมาถ้ามันมาตัวนี้อีกก็น้ำจับเป็ดตัวนึงก็แล้ว แล้วมาใส่น้ำกันเป็นเลขหาสุด
ค่ะ
แต่ว่ามีเลข ตีโตเด่นเด่นตีโต
ค่ะ
เด่นตีโต เฉียวลงลำบอ
ได้ค่ะปู
ในตีโตนี่มันเป็นเลข อยู่ในที่จับคู่เลยอันนี้จับคู่ อ่าจับคู่ออกมามันได้หกโตโอซีเอ้ย ออกมาได้หาชุด
ค่ะ
จับคู่ออกมาแค่ว่ากันเลขที่ว่าบ่ได้จับคู่นี่มันมี สี่ตัว
ค่ะ
อืมมีหก มีห้ามีสี่มีสาม
มีหกมีห้ามีสี่มีสามค่ะ
ในนี่ต้องมีตัวตัวหนึ่ง ใน วันนี้
ปูเอิ้นว่าสี่ตัวนี้ปูเอิ้นว่าอันไหนคะ
เลขเด่น
เด็กเด่นนะคะ
เป็นสี่ตัว
ค่ะ เด่นสี่ตัว
บางทีมันก็มาติด
เด่นสี่ตัวนี้
แมน
อย่างน้อยมา สองตัวสามตัวมาบ่คะปู
มาคู่หนึ่ง มันติเห็นเห็นออกมานี่มีคู่หนึ่ง
ค่ะ
เห็นย้อนหลังไปสามสามงวดน่ะ งวด
ค่ะ
ไปสองงวดมัน เอ่อคู่หนึ่งที่นะ
ค่ะ
อยู่นี่แต่ว่าถึงหอที่มีคู่ใดแต่ว่าจับออกมานี่มันสิมันสิจับถือตัวมันสิมาบ่ทันน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอ่างวดใหม่ลองเบิ่งย้อนหลัง ไปบ่เฮ็ดหลายเจ้าสองงวดนั้น
ค่ะ
มันก็เข้าอยู่เด้สองงวดนั่น
ค่ะปู
แต่งวดนี้มันสิมาให้บ่ ต้องก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะปู
ไม่ได้เขาที่พิจารณาเบิ่งก่อนเด้องวดแรกเด้อ สูตรใหม่
ค่ะ ถูกไหม
แกะกล่องสูตรใหม่แกะกล่องให้เบิ่งซะก่อน
ค่ะ
ถ้ามันเข้าจะค่อยตามบ่เข้าก็จะค่อยผ่านเด้ออยู่ที่เด้อ
ค่ะ
อ่าหมดสูตรเก่ามันก็เข้าอยู่แต่ว่ามันถิ่มช่วงคนก็เลยยันที่เสียกันหลาย
ค่ะ
เริ่มเฮ็ดปรับใหม่สูตรใหม่อีกกำลังเฮ็ดตอนหลังไปสองงวดอันนี้เป็นงวดที่สาม
ค่ะ
สองงวดมันก็เข้าอยู่แต่ว่างวดนี้มันสิว่าจังไดครับก็ให้พิจารณาดูก่อน
ค่ะ
ทุกอย่างก็เป็นแนวทางเนาะ
จ้า
เนาะบ่มีผู้ใดรู้ว่าสิออกตัวใด
ค่ะ
มันเป็นหวยคำนวณตามความชอบของคนมักหวยนะ
ค่ะ
อืม
เบิดจำนี่ละบัดนี้ค่ะปู่
แม่นเท่านี้ละเบิดนี้
<laughs> ได้ค่ะปู่ค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าได้เวลาบ่ล่ะ
อันได้เวลาอยู่ค่ะ เดี๋ยวขน่อยทวนกันนะค่ะปู่
จ้า
เลขเด่นของปู่นี่มีหกค่ะสี่สามค่ะ
จ้า
บัดนี้จับคู่ปู่จับคู่ให้สามสี่สามห้าห้าสี่ห้าหกกับห้าสามนะคะ
จ้า
ปูอ่าวงกลมเน้นอยู่ที่สามสี่กับสามห้าค่ะ
จ้า
ค่ะ ตรงกันเนาะค่ะปู่
ตรงกัน
ค่ะ ปู่ได้ค่ะ
จ้าขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนเด้อมีสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มีวันนี้ขอมีโชคมีชัยนำกันเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณปู่หลายๆนะคะปู่คะ
จ้า
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพ
ค่ะ
ร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ร่มโพนะคะ แนวทางต่ำเล่าค่ะมืออื่นนะคะพี่น้องคะอ่าเด่นเด่นหกห้าสี่สามค่ะ เด่นหกห้าสี่สามจับคู่มือนี้ค่ะมีสามสี่สามห้าห้าสี่ห้าหกห้าสามนะคะพี่น้องคะสามสี่สามห้าห้าสี่ห้าหกห้าสามนะคะพี่น้องคะปูเล่ากะเน้นอยู่ที่สามสี่กับสามห้านะคะพี่น้องเอาจังไรก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ร่มโพค่ะ แนวทางต่ำลาวค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณไปพร้อมบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูล อ่าในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาด กับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์กสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ